สวัสดีค่ะ แม่แพรวพราวและ เอฟ ซี แม่แพรวพราว ดิฉันต้องกราบขอโทษแม่แพรวพราวด้วยที่ได้คอมเมนต์ ไปในทางที่ไม่ดี คอมเมนต์ไปในทางที่ทำให้แม่แพรวพราวเสียหาย ดิฉันไม่ได้เป็นข้างใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เป็น เอฟ ซี ทั้งสองฝ่าย ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการและคิดน้อย อารมณ์ชั่ววูบ ขอให้แม่แพรวพราว อภัยให้ ด้วยความจริงใจต้องกราบขอโทษ ขออภัยแม่แพรวพราวจริงๆค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ทำให้เสียหาย ขอให้แม่แพรวพราว อภัยให้ด้วยนะคะ
ล้างหน้า ทาปากเตรียมจะออกไปเดินตลาดก็เลยจะมาทำคลิปนี้นะฝากไว้ให้เป็นข้อคิดนะ นี่เป็นเคสตัวอย่างที่ไปก่อเรื่องก่อราวไม่แล้วไม่จบนะคะ คนเนี้ยเป็นคนติดต่อประสานงานหาทนายเองเพื่อขอประนีประนอมยอมความ อ้างสารพัดสารพันว่าตัวเองเนี่ยเดือดร้อนเดือดร้อนเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่มีคือไม่มีเงินมีทองเออก็อยากเอออยากจะจบอยากจะขอประนีประนอมยอมความจบ แล้วรู้สึกว่าทางทีมทนายของ แพรวพราวเนี่ยเท่าที่กูสืบสืบรู้มา เขาก็ ไปเจรจากับ โจทก์ก็คือแพรวพราวให้เพื่อให้เอ่อยอมความกันเหลือหรือคือเป็นเป็นตัวกลางเชื่อมถึงแพรวพราวให้ว่าเออ คนเนี้ยขอเจรจายอมความเนี่ยคนที่ทำคลิปขอโทษอันเนี้ย แต่ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ การขอโทษแพรวพราวไม่มีอยู่จริงหลักฐานก็คือการที่ยูเนี่ยไปให้ข้อมูลบิดเบือนกับอีเลดากหรือกับก็ยังไปวิ่งแล่นโลดแล่นในการ ในวงสังคมของการให้ข้อมูลบิดเบือนเกี่ยวกับเอ่อหมอลำสาวอืมเอาให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างว่าเนี่ย การขอโทษบางครั้งอ่ะมันไม่ได้มีอยู่จริงก็เข้าใจอยู่นะว่าเกลียดไม่ชอบแพรวพราวหรือไม่ชอบคู่กรณีจนเกิดเป็นคดีความโดนเขาฟ้องร้องโดนเขาแจ้งความนะฮะ แต่พอมาประนีประนอมปุ๊บพอเขาเชื่อม ให้คู่กรณีเนี่ยดีกันหรือว่าให้ยอมยกโทษให้ก็ก็ทำอย่างนี้นะพฤติกรรมซ้ำซาก อย่างนี้เขาไม่ได้ว่าเรียกว่าสำนึกผิดเขาเรียกว่า กระทำความผิด ย้ำคิดย้ำทำโดยสันดาน คือไม่ชอบเขา แล้วก็ไม่มีคือเอากฎหมายก็ไม่เข็ดหลาบคนอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นน่ะถามว่าคนอย่างเงี้ยต้องยอมความไหม ฝากไปถึงแพรวพราวและฝากไปถึงทีมทนายด้วยต้องไปให้สุดเพราะว่ามันจะเป็นอย่างนี้แหละมันจะมีบางคนที่ว่าเออจบสวยๆแล้วก็ไปนั่งแบบอยู่ใครอยู่มันนะฮะ เออสิ่งที่พลาดในการละเมิดกันหรือด่าทอกัน ที่มันผ่านมาจนมีคดีก็ให้มันเป็นเรื่องที่ว่าจบจบที่เคลียร์คดีกันไปแล้วแต่มันก็มีคนประเภทอย่างเงี้ยแล้วมีเยอะด้วย แล้วในในเม้นเนี้ยบอกเลยนะมีอยู่สองสองตัวที่เป็นคดีกับแพรวพราวอยู่นะ ขอโทษนะ ไอ้ที่ไปให้ข้อมูลว่าทนายเขาข่มขู่เนี่ยทนายเขาไม่ได้ข่มขู่มึงจากรูปการแล้วน่ะ ทนายก็คงจะไก่เกลี่ยเพราะว่าพวกมึงคุยผ่านทนายกันไง ทุกคนจะต้องคุยผ่านทนายเพราะแพรวพราวเขาไม่ลดตัวมาคุยกับอีเศษมนุษย์อย่างพวกมึงนะ ถ้ากูเป็นโจทย์เนี่ยสมมติว่ากูมอบให้ทนายคุย ก็ต้องคุยกับทนายกูอย่างเดียวนะ กูก็ไม่คุยกับพวกมึงนะไอ้พวกที่ด่ากูเนี่ยกูเข้าใจในสถานะสถานการณ์ของหมอลำสาวนะเพราะว่าเขามีทนายไง ทีเนี้ยพอประสานงานผ่านทนายปุ๊บอ่ะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยก็จะด่ามาจะแบบอุ๊ยฉันโดนทนายขู่ทนายน่ะถ้าทนายคนไหนก็ช่างน่ะเขาขู่มึง มึงไปร้องมารยาททนายมึงเก็บรายละเอียดหลักฐานไม่ใช่มึงเที่ยวไปวิ่งพูดในโซเชียลคดีมึงก็จะงอกขึ้นไปอีกดีไม่ดีมึงโดนอีกกระทงหนึ่งอีก นะ คือเข้าใจไหมคนเราเนี่ย ยกโทษให้ครั้งที่หนึ่งเนี่ย อันนั้นถือว่าโอโอเคสำนึกผิด แต่การที่ เป็นการยกโทษให้เพราะคิดว่าว่าคนพวกนี้สำนึกผิดมันไม่มีอยู่จริงเพราะฉะนั้นมันก็ต้องไป step สอง step สามต่อ นะ ถ้าเกิดคิดว่า ไอคนที่มานั่งโจมตีอีวงหมอลำสาวเนี่ยมันช่วยให้มึงชนะคดี อ้าวแล้วมึงจะไปร้องห่มร้องไห้ขอเจรจายอมความทำไมมันเป็นอย่างนี้มันเขาเรียกว่า เขาเรียกว่ากระทำความผิดซ้ำซากโดยสันดานอย่าได้หาทำเนี่ยฉันจะมาเตือนให้ว่าอย่าหาทำลักษณะอย่างนี้ คดีเนี่ยถ้ามันจบแล้ว จบเพราะอะไรเพราะคุณไปคลานขอประนีประนอมถูกไหม คุณไม่คิดจะสู้ ถ้าคุณไม่คิดจะสู้และไปประนีประนอมยอมความคุณจะไปร้องแรกแหกกระเชอตีโพยตีพายว่าเขาข่มขู่คุณว่าทนายเล่นนั่นเล่นนี่คุณไม่ได้ ทนายน่ะเขาเขามีมาตรฐานของเขาตายตัวเขาคุยแทนลูกความคุณต้องประสานงานผ่านทนายนี่เป็นเรื่องปกติ ไปศึกษากันนะข้อกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยไม่งั้น ไม่งั้นตายเลยคดีไม่แล้วไม่จบ คือการเอาตรงๆนะ สู้คดีน่ะเขาก็เขาก็ยินดีสู้เขาไม่ได้อยากจบคดีกับพวกเธอนะจ๊ะฉันจะเตือนไว้ให้ถ้าฉันเป็นอีแพรวพราวฉันก็ไม่จบ เพราะฉันรู้ว่า อย่างนี้แหละ เพื่อนฉันนะตอนขึ้นศาลเหมือนกันไม่คุยนะไม่ไม่เจรจาส้นตีนเลยทั้งนั้นสุดไปเลยเอาสุดซอยไปเลยเพราะอะไรมันจะมีเป็นอย่างนี้แหละการการให้โอกาสการ การให้โอกาสจบแบบง่ายๆไม่ต้องไปเสียเงินค่าทนอกทนายต่อสู้กัน พวกมึงไม่ชอบมันจะเป็นอย่างนี้แหละ แล้ว อีแบมแบมเนี่ยที่กูแคปมาเนี่ยไปแนะนำบอกปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา คือคดีพวกเนี้ย ปฏิเสธมันก็เหมือนเราน่ะ ไปมีความโทษเต็มอัตราได้ซ้ำ มนุษย์หน้าไหนก็ช่างการปฏิเสธหมายความว่าหลักฐานต้องไม่มี แต่การที่มึงด่ากันในโซเชียลเนี่ยหลักฐานมันมัดตัวจะไปปฏิเสธยังไง จะไปปฏิเสธบอก เอ ไอ มันมันพิมพ์แทนเหรอหรือว่า เอ ไอ ด่าแทนอย่างนี้เหรอ ปฏิเสธว่ายังไง การมึงออกมาขอโทษมายอมรับผิดมาอะไรประนีประนอมยอมอันนี้คือมันครบแล้วค่ะว่ามึงอ่ะเป็นคนกระทำมึงจะไปดื้อแพ่งตอนหลังว่าอุ๊ยไม่ตายรู้ฉันไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย โลกโซเชียลเนี่ยหลักฐานเวลาเขายื่นกันเนี่ยแสงมันสะท้อนเดี๋ยวปรับมุงมันนั่งนั่งแต่คือห้องกูเป็นสีนี้มึงเห็นไหมแดดเปรี้ยงเลยวันนี้แม่งสามสิบองศาคุณพ่อกับแม่แล้วก็จะไปเดินตลาด เออ เข้าใจไหมคะอืมคือ กูไม่ได้มีปัญหากับใครจะมาประนีประนอมกับใครใครจะไปขึ้นศาลกับใครนะตัวเนี้ยแต่กูแค่เอามาให้ดูว่าการขอโทษ การการไปเจรจายอมความน่ะแค่แก้ผ้าหน้ารอดในความเป็นจริงมันขอโทษกันไม่มีอยู่จริงหรอกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ คนพวกเนี้ยเขาไม่รู้กฎหมายเขาไม่รู้กฎหมายเขามัวแต่ไปเชื่อฟังคนที่ปั่นกันอยู่ในโซเชียล ทั้งทั้งที่ในความเป็นจริงอ่ะถ้าเขารู้กฎหมายทำผิดอลุ่มอล่วยกันแล้วต้องจบ เพราะไม่งั้นงานมันจะงอก ไอ้เวลางานงอกน่ะไอ้คนในโซเชียลที่มันบอกให้มึงทำนั่นมันไม่ลงขันให้มึงแม้แต่เซนเดียว กูจะบอกมึงให้นะไอ้พวกในโซเชียลโดยเฉพาะอีเลดากเนี่ย ถ้ามันจ่ายให้มึงอีนิกกี้หรืออีแบมหรือใครก็ช่างถ้ามันจ่ายค่าทนายค่าคดีค่าสู้คดีอะไรมึงโอเค อย่างนั้นนะเข้าใจได้ แต่คนที่เขายอมให้มึงจบแบบสวยๆก็คือคู่กรณีมึงหมายความว่าเขาเมตตากับมึงมึงควรที่จะหยุดแต่ในเมื่อถ้าเกิดตัวเองไม่หยุดงานมันก็จะงอกเพิ่มขึ้นอีกกลายเป็นเพิ่มเพิ่มวาระเพิ่มกรรมขึ้นไปอีกด้วยซ้ำจากที่จะมีกระทงเดียวก็อาจจะเป็นสองกระทงสามกระทงด้วยซ้ำแล้วเลิกไปเลยนะไอ้สตอรี่ที่บอกทนายทนายไปขู่ทนายขู่เอานั่นเอานี่ทนายขู่ไม่ได้ ทนายน่ะเขาคุยตามกฎคือเขาได้สิทธิ์ตรงนั้นเพราะเขารับมอบอำนาจมาจากตัวโจทก์ เขาได้สิทธิ์ในการที่จะคุยจะเจรจาคุณแล้ว ฟังนะ ถ้ามีหลักฐานว่าทนายเหล่านี้เขาเป็นคนไปโทรหายูหรือไปแชทหายูไปข่มขู่อะไรยูก็เอาตัวเนี้ยไปร้องมารยาททนายจ้ะไปร้องได้เลย หรือว่าไปแย้งต่อศาลว่าทนายคนนี้อะไรยังไง แต่เท่าที่ฟังฟังแล้วรับรู้มา มีแต่พวกเหยื่อเหล่านี้หรือว่าพวกจำเลยหรือพวกพวกมีหมายเนี่ยเป็นคนประสานงานไปหาทนายเองนะ เพราะคนไหนเสียหายคนนั้นก็ต้องวิ่งเต้น คนที่เป็นฝ่ายแพรวพราวก็เป็นโจทย์เขาไม่ต้องวิ่งอะไรนะ หมายมันออกไปแล้วก็เป็นหน้าที่ของคนที่ได้รับหมายว่าคุณจะทำอะไรก็เรื่องของคุณนะ เขายื่นหมายไปแล้วมันใช่หน้าที่เขาที่เขาจะโทรต่อสายไปวุ่นวายอะไรกับพวกหล่อน เพราะฉะนั้นไปแก้ไขด้วยความรู้ผิดผิดกฎหมายเนี่ย